เจริญธรรมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงเช้าของวันนี้เราอยู่กันที่หม่องสมุนไพร หลังจากที่ถูกน้ำท่วมทำให้เกิดความเสียหาย ในวันนี้เราก็จะมาเคลียร์ห้าสอทำความสะอาดพื้นที่เพื่อเตรียมที่พักให้กับเด็กนักเรียนสัมมาสิกขา ที่จะเดินทางเข้ามาที่บ้านลาดนะคะ โดยมีพี่น้องชาวบ้านลาดและเด็กนักเรียนมาช่วยกันทำความสะอาด ทั้งขัดพื้นขัดเพดาน
ขอบคุณคนไทยที่ไม่ทิ้งกันขอบคุณสวรรค์ให้รวมแผ่นดิน
ยกชั้นวางของ
อุบลน้ำใจคนไทยไหลริน พี่น้องทั่วถิ่นคลีนนิ่งอุบล
เออทำค่ะอาวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เจริญธรรมค่ะ วันนี้ตอนนี้เรากำลังจะมาขัดที่พักให้ นักเรียนสัมมาสิกขาที่จะมาจากประถมจะมาพักที่นี่ แล้วก็มาทำห้าสองไว้รับพี่น้องเรา
อืม
นักเรียนร่วมรุ่นเรา เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมารวมพลังมวลชนกับเราวันที่ยี่สิบห้า
อืม
นั้นเราก็ทำไว้ก่อน เพื่อให้มันสะอาดแล้วก็ให้มันแห้งมันไม่ชื้นเขาจะได้นอนได้
ค่ะแล้ววันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศสนุกดีหน่วยน้ำหน่วยกวาดหน่วยขัด มีนายทวารน้ำด้วยนะ เพราะว่านายทวารน้ำต้องควบคุมไม่ให้น้ำไปเปียกข้าว
Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล
จากการร่วมด้วยช่วยกันทั้งผู้ใหญ่และเด็กนักเรียนก็ทำให้การทำงานผ่านไปได้ด้วยดี และใช้เวลาไม่นานค่ะ เราพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ปัดความทุกข์ร้อนให้มันจางหาย เปลี่ยนจากฝันร้ายกลายเป็นพลัง คราบโคลนเลอะเทอะที่ดูเกลอะกลังพ่ายแพ้พลังสามัคคี